ตอนนี้ก็ตอนแรงแล้วนะคะ ก็แม่ค้าขอพักเบรกกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็สิมาบอกว่าตอนนี้ลูกค้าหลายมาก สิมากินให้เบิงขายเองกินเอง อันนี้ก็เป็นน้ำตกหมู นี่ เดี๋ยวหาตอนนี้มันแบบว่า ลูกค้าร้ายมาก อืม ตักแก้วก็ได้กินยากนะ เนื้อเนื้อหมูตอนใหญ่พร้อมอืม ใส่มือนัวๆเพราะเป็นคนบ้านๆ ส่วนอันนี้เป็นตำบักหุ่ง ตำไทยปู ปูลาบก็มีแต่ว่ามื้อนี้เรากินตำไทยปู รสบ่เคยเปลี่ยนรสเดิมอีหลี มือเดิม ผู้ใดบ่เชื่อก็ต้องลองมากินเด้อ จ้ำน้ำ อืม อ่า อืม
แม่ค้าหิวแล้วเหรอ
แม่ค้าหิว นัวครับอืม ใครผ่านไปผ่านมากอ่ะ น่าอุดหนุนได้เด้อจ้าแล้วปัก location ให้ หมาล่าก็ยังมีเด้อจ้าใกล้สิเบิดแล้วฟ้าวมาเด้ออืม แม่ค้าขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า อืม อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ